New Yaris นะครับผมรุ่นที่ลูกค้ากำลังชมอยู่นี้จะเป็นในรุ่นของ Premium นะฮะดีไซน์สวยงามสปอร์ตไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้างนะครับผมสำหรับการเก็บของบรรทุกของนะฮะสามารถบรรทุกของเก็บของได้ หกสิบ สี่สิบ ทั้งสองด้านนี่อย่างนี้นะฮะสามารถพับแบบนี้ได้เลยนะฮะ ถือว่ากว้างมากครับผมคนสูงนี่เลยพับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถวางของนะครับผมได้ทั้งหน้าและหลังเป็นแบบ ห้องเดียวกันได้นะครับผมก็หลักการใช้งานเออประมาณนี้นะฮะ <laughs> นี่นะลูกค้าสามารถเก็บง่ายด้วยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปชมในส่วนของการตกแต่งรอบคันนะครับผม
Don't stop, don't stop, don't don't stop, don't stop, don't stop, don't don't stop, don't stop, don't stop, don't don't stop, don't stop, don't stop, don't don't stop. Don't stop, don't stop, don't don't stop, don't stop, don't stop, don't don't stop.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมกับผมที่ปรึกษาการขายณัฐพลคุณเสงี่ยมหรือว่าเรียกเล่นว่าการนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบกับนี่เลย New Yaris นะครับผมรุ่นที่ลูกค้ากำลังชมอยู่นี้จะเป็นในรุ่นของ Premium นะฮะการตกแต่งดีไซน์ต่างๆจะดูแบบใหม่มากๆเลยนะครับผมดีไซน์สวยงามสปอร์ตนะเน้นความสปอร์ตสวยทันสมัยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปชมในส่วนของการตกแต่งรอบคันนะครับผมการตกแต่งจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมโปรเจคเตอร์นะครับผมพร้อมกับไฟ daylight นะครับผมหน้านะครับพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันให้ด้วยนะครับผมการตกแต่งกระจังหน้านะครับผมจะเป็นสีดำเงานะครับผมพร้อมกับโครเมียมตกแต่งให้รถมีมิติที่สวยงามและดูสปอร์ตทันสมัยมากขึ้นด้วยนะครับผมกระจังหน้าที่ใหญ่นะครับผมฮะดุดันนะฮะทำให้ ในส่วนของ แรงลมแรงอากาศต่างๆนะครับผมทำให้รถ smooth ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะล้อของรุ่น Premium นะครับผมจะเป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับผมพร้อมกับยาง หนึ่งแปดห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบห้า นะฮะการตกแต่งของล้อนะครับผมมีความสวยงามสปอร์ตแบบ two-tone นะครับผมนะฮะให้ความสวยงามลงตัวและประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับกระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับผมมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้างนะครับผมทำให้รถมีมิติในการมองที่คมชัดมากขึ้นนะครับสำหรับรุ่น Premium ด้านหลังนะครับผมมานี่เลยนะครับผมพร้อมกับการบรรทุกด้านหลังที่กว้างใหญ่นะครับผมสามารถบรรทุกของได้หลากหลายนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับผมสปอร์ตนะฮะด้านล่างนี้เลยนะครับผมทำให้รถดูมีความสวยสปอร์ตทันสมัยมากขึ้นนะครับผมและยังสามารถนะฮะ มีที่เก็บของด้านหลังที่ใหญ่นะครับผมนี่เลยนะครับผมสามารถนั่งได้หรือว่าสามารถบรรทุกของอย่างเช่นกระเป๋า เดินทางได้หลากหลายมากมายนะครับผมสำหรับ New Yaris ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปชมในส่วนของด้านในกันครับผมส่วนภายในนะครับผมลูกค้า จะเป็นความการตกแต่งที่สวยงามมากๆดูสปอร์ตทันสมัยนะฮะดีครับจอแบบใหม่ครับใหญ่นะฮะไม่เกะกะนะครับผมสามารถ touch screen เล่นได้แบบ smooth และลงตัวมากๆเลยนะครับพร้อมกับการตกแต่งภายในที่ลงตัวมากๆเลยนะฮะมีเส้นสายดูสวยงามนะฮะเป็นแอร์ออโต้นะครับผมนะฮะเกียร์เป็นแบบเกรดไทยนะครับผมความปลอดภัยสูงนะฮะแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยหนังนะครับผม มาพร้อมกับ multifunction ในการปุ่มควบคุมเพื่อเล่นจับพวงมาลัยหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับผมเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี นะมีไฟกลางรถนะครับผมนี่เลยที่ผมชอบมากนะครับคุณลูกค้า การตกแต่งเบาะแบบสปอร์ตนะครับผมนี่เส้นสายในการใช้งานนะฮะ นี่มาพร้อมกับ ด้ายสีน้ำตาลสปอร์ตเข้มสวยลงตัวมากๆนะครับผมเบาะนั่งนิ่มสบายนะครับผมมี กระชับด้านข้างทำให้คนขับเวลาขับการใช้งานจริงๆอ่ะไม่ปวดเมื่อยหลังนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ยังมีในส่วนของ Push Start นะครับผมมีระบบป้องกันการออกนอกเลนมีระบบป้องกันเตือนก่อนชนนะครับผมและยังมีกล้องบันทึกด้านหน้าแท้จากโรงงานให้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของรุ่น Premium ตัวนี้นะครับผม ถือว่า โตโยต้าให้ออปชั่นมาที่คุ้มค่ามากกับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนี่ผมคิดว่ารุ่นนี้มัน มันมันเหมาะมันเหมาะกับการใช้งานจริงๆมากนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง แรงบิดก็ดีนะครับผมอัตราเร่งแซงก็ดีนะครับผมและก็แถมยังประหยัดน้ำมันมากด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมด้านหลังนะผมว่านั่งสะดวกสบายมากแค่ไหนนะครับเชิญครับครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ทางด้านหลังครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับผมคิดว่าการนั่ง ด้านหลังเนี่ยมันกระชับมากนะครับผมแล้วก็การวางขานะครับผมผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดนะฮะแล้ว นั่งรู้สึกว่าสบายมากๆครับผมด้านหลังยังมีในส่วนของที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับผมสองรูนะฮะ การนั่งเบาะนิ่มมากเลยนะครับผม เบาะดูสปอร์ตสวยงามกว้างขวางนะครับผมมีที่จับด้านบนให้ด้วยนะครับยังมีพวก คาร์ซีทต่างๆสำหรับเด็กที่นั่งด้านหลังสำหรับล็อกคาร์ซีทให้ด้วยนะครับผมผมคิดว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมสำหรับในส่วนของรุ่นยาริส Premium ราคา หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะและยาริสตัวนี้ยังสามารถพับเบาะแยกเป็น หกสิบ สี่สิบ ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะครับผมนี่เลยสำหรับการเก็บของบรรทุกของนะฮะสามารถบรรทุกของเก็บของได้ หกสิบ สี่สิบ ทั้งสองด้านนี่อย่างนี้นะฮะ คุณลูกค้า สามารถพับแบบนี้ได้เลยนะฮะ ถือว่ากว้างมากครับผมคนสูงนี่เลยพับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถวางของนะครับผมได้ทั้งหน้าและหลังเป็นแบบห้องเดียวกันได้นะครับผมถือถือว่าการคุ้มค่าสำหรับการใช้งานในส่วนของ ออปชั่นตัวนี้ผมว่าคุ้มมากนะครับผมสำหรับ New Yaris ตัวนี้นะฮะอ่า ก็หลักการใช้งานเออประมาณนี้นะฮะ นี่นะลูกค้าสามารถเก็บง่ายด้วยนะครับผมเก็บพับง่ายและนั่งสบายนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านที่สนใจในส่วนของรถรุ่นนี้สามารถเข้ามาชมได้ที่โตโยต้าสุวรรณภูมิสำนักงานใหญ่นะฮะเรามีรถให้ลูกค้า test drive แล้วก็ยังมีรถตัวจริงให้ชมกันด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะ แคมเปญสำหรับงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับผมเรียนเชิญลูกค้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โตโยต้าสุวรรณภูมิสำนักงานใหญ่ได้เลยนะครับผมหรือติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า นะฮะติดต่อมาหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมเป็นไงบ้างครับผมที่ผมพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมไปชมในส่วนของ New Yaris ตัว Premium ตัวนี้นะครับผมคุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็หมดเวลาละเวลาหมดสำหรับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณลูกค้าไปชมในส่วนของเกรดรถตัวอื่นกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีเอ๊ะราตรีสวัสดิ์หรือยังเอ๊ะยังเอ๊ะโอเคบุ้งกีบุ้งกีเอ๊ะไม่ใช่นะครับผมสวัสดีครับ
Don't stop, don't stop, don't, don't stop, don't stop, don't stop, don't, don't stop, don't stop, don't stop, don't, don't stop, don't stop, don't stop, don't, don't stop. Don't stop, don't stop, don't, don't stop, don't stop, don't stop, don't, don't stop.